ลองแล้วถ่ายเพลงกูแล้ว
อะไรนะ
มึงถ่ายกูได้ไหนฮะลองเพลงกูได้ไหน ถ่ายกูซะ
เออถ่ายกูซะ
ถ่ายให้เบิ่งว่า
วันนี้มาทำอะไรบอกเขาซิ
หาได้
วันนี้ผมมาตัดกล้วยครับ
หาได้ แหม
เอากล้วยไปปลูกครับบอกเขาเลย รู้ทันแล้วเฮ้ย เร็วเร็วเดินเร็ว ยิ้มด้วย ยิ้มด้วย เบิดยังใส่ แล้ว
โอ้ยมึงหงุดหงิดกูดูนะวะ
ไม่ให้พัก ไม่ให้พัก
โอ้ยไอ้มากูสวยหายเลย กูน่าเห็นหน้ามึงเลย ใครเป็นน้องมึงวะ
เออ
ฮะ
มึงไงเป็นลูกน้องกู
โอ้ยเดี๋ยวเคยกูเบี้ยวล่ะ
นะ
เดี๋ยวกูเบี้ยวมึงล่ะ
ว่ามึงนอนมาตื่นกูเอาน้ำสาดอ่ะ
ไอ้กูตื่นแล้วอ่ะ
เออ
แต่ไงกูจะมีในบ้าน
เฮ้ย
มีในบ้านอ่ะ
กูเห็นเหมือนเดิมแหละป้อง
เออกูสุกที่อื่นสุกเดี๋ยวนี้แล้วอ่ะ เจอข้า
กูเห็นเหมือนเดิมเบาๆเบาๆ
บ่เห็นดอก บ่เห็นกูหรอก
เห็น
กูหนีแล้ว หนีไปนี่นี่แล้วกูหากูเจอ
เฮ้ยเดินมาเร็วๆ
ว่าใคร ว่าใคร
ไม่หรอปะ หมดยังลูกพี่ หมดแล้ว ไม่ปลูกแล้วเหรอทุเรียนปลูกกล้วยเหรอ ปากเสีย
โง่นักมึงอ่ะ
เอาด่าใคร ด่าใคร เบาๆนะเอาไปปลูกนะเดี๋ยวมันช้ำนะ ปัดโท
ไปมึงอ่ะ
เดี๋ยวกูก็ไม่ให้ขึ้นด้วยหรอก
หาข้าวกวนเครื่องข้าวกวนอยู่นี่
กูโยนเข้าป่าไปแล้วอ่ะ
ได้ไปเอาแล้ว
เอาแล้ว
เครื่องข้าวกู
ฮ่าฮ่า มึงโดนกูแกล้งแล้ว
ยากกูแกล้งกูแล้ว
ฮ่าฮ่า กินขี้กูหมดแล้วทุเรียนกูจะได้กินขี้ปะเนี่ย
กินนี่
เอา <laughs> มึงโดนแน่ มึงโดนแน่
ตัวเดียวนี่หมูอะ
อันใหญ่ อันใหญ่เอาไว้ข้างล่างดิลูกพี่ เออ มันรู้จักเอาออกเนี่ยนะ เออ อันนั้นมันไม่ โอ๊ย กูพูดไม่ได้ ไม่เหมือนเพื่อน แม่งกูไม่อยู่ 2 วันเองกินขี้กูหมดเลยอะ ก็มาดิครับ
ตัดแป๊บเดียวแทงยอดแล้ว
โอ้ย แป๊บเดียวจังเด๋ ฮะ ดำพอแห้งเหรอ
โอ้ มันก็บ่ได้แทงยอดได้ปานนี้ แทงหมดแล้วทางนี้ เริ่มแทง
เอ๊ะ
ก่อนล้างรถไปก่อน เปื้อนนะ
สามคน กูตายก่อนพอดี ประสาทตายก่อนพอดี
เดี๋ยวยิง เฮ้ย ซื้อหยังมาฝากมันวะ ก็จะซื้อลูกชิ้นวะ อีตู้มาลูกชิ้นวะ
กูให้มึงดอก
เออ กูบ่กินหรอก ไอ้หญิงให้แต่มึงว่ะ โอ้ โคตรน้อยใจเลยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เบาๆ เอาปลูกนะเว้ย บักห่านี่ เดี๋ยวกูก็หนีหายหรอก เออ ทำดีๆ เดี๋ยวกูก็โดนตายาวไล่ออกแล้ว
มาเบิด หาเบิดโคน
ขอให้ ถ่ายจนเหงานอนเหรอ <laughs> มิดหลาย มิดหลาย ถ่ายจนเหงานอนเหรอ
บ่โฆษณาหยัง เขาเข้ามาเบิ่งเขาก็บ่กดไลค์ให้เลยเนาะ เป็นแม่ค้าบ่ได้ดอกแบบนี้นะ
โอ้ย กะบ่แม่นพ่อค้าบักสาลีคือมึงเนาะ <laughs> พ่อค้าบักสาลีเก่าเนาะ มึงก็ได้
โอ้ย
แม่งบักใดที่ล้างรถให้กูนี่ มีคนล้างรถให้กูปะน้อ ดึงกระดาษลงเลยลูกพี่ ดึงลงเลย เดี๋ยวกูพาไปล้างข้างล่าง
ลงไปก่อน
เออ ดึงทิ้งไปเลย แม่งอย่างข่วย